สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเรื่องของการประยุกต์ใช้ซอฟต์แวร์ให้เหมาะสมกับงานตอนที่ สี่ ค่ะ เรายังคงอยู่ด้วยกันนะคะกับโปรแกรม Microsoft Word เดี๋ยวอาจารย์จะทบทวนนะคะ โปรแกรม Microsoft Word ครั้งที่แล้ว ว่าเราใช้งานอะไรกันไปแล้วบ้างนะคะสำหรับคำสั่งนะคะ การจัดการไฟล์เอกสารครั้งที่แล้วที่เราได้ทดลองใช้งานกันไป นั่นก็คือคำสั่งการคัดลอกนะคะ แล้วก็จะแนะนำวิธีการเคลื่อนย้ายข้อความด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนนะคะคำสั่งการจัดการไฟล์เอกสารนะคะ เดี๋ยวดูพร้อมกันตามสไลด์อาจารย์ได้เลยสำหรับคำสั่งการจัดการไฟล์เอกสารนะคะ ครั้งที่แล้วที่เราได้ทดลองใช้งานคำสั่งแรกนะคะคำสั่งคัด คัดหรือว่าสัญลักษณ์รูปกรรไกรนะคะคำสั่งนี้เอาไว้สำหรับเคลื่อนย้ายข้อความค่ะส่วนนะคะคำสั่งถัดมานะคะคำสั่งสัญลักษณ์ Copy นะคะสัญลักษณ์เป็นรูปกระดาษพับมุมสองแผ่นนะคะคำสั่ง Copy นี้มีไว้สำหรับคัดลอกข้อความสองคำสั่งนี้นะคะ การใช้งานคล้ายคลึงกันค่ะ โดยคำสั่ง Copy หรือว่าการคัดลอกข้อความนั่นหมายความว่า ข้อความต้นฉบับหรือต้นแบบจะยังคงอยู่ค่ะในขณะที่คำสั่งคัดหรือการเคลื่อนย้ายข้อความเมื่อสักครู่ที่เป็นสัญลักษณ์รูปกรรไกรนะคะคำสั่งนั้นหมายถึงว่าข้อความต้นแบบจะถูกเคลื่อนย้ายไปด้วยค่ะ แต่สองคำสั่งนี้ที่ใช้ควบคู่กัน จะต้องใช้ควบคู่กับคำสั่งเพจวางเสมอนะคะคำสั่งเพจสัญลักษณ์จะเป็นรูปคลิปกระดาษนะคะทั้งคัดลอกคำสั่ง Copy และก็คัดคำสั่งเคลื่อนย้าย ทั้งสองคำสั่งต้องใช้ควบคู่กับคำสั่งเพจเพื่อสั่งวางข้อความค่ะ นี่คือสามสัญลักษณ์นะคะที่เราได้ทดลองใช้งานกันครั้งที่แล้ว นอกจากคำสั่งการจัดการไฟล์เอกสารแล้ว ครั้งที่แล้วนะคะ เราได้ทดลองใช้งานแถบเครื่องมือจัดรูปแบบอีกหนึ่งกลุ่ม นั่นก็คือการจัดตำแหน่งข้อความค่ะสำหรับการจัดตำแหน่งข้อความที่เราได้ทดลองใช้งานกันนะคะ ไล่ลำดับไปเลยคำสั่งแรกนะคะ Align Left เป็นการจัดข้อความชิดซ้ายหน้ากระดาษ ในการจัดข้อความนี้นะคะ เราจะอยู่ในรูปของพารากราฟหรือว่าย่อหน้า ฉะนั้นขอแค่ตัวกระพริบนะคะจุดแทรกหรือว่าเคอร์เซอร์ ไปกระพริบอยู่ภายในตำแหน่งย่อหน้าใดๆนะคะ แล้วคลิกสัญลักษณ์ Align Left ได้เลย ส่วนการจัดตำแหน่งสัญลักษณ์ที่สองนะคะ ถัดไปเลย Center เป็นการจัดข้อความให้อยู่กึ่งกลางหน้ากระดาษ สัญลักษณ์ตัวถัดไปนะคะ Align Right เป็นการจัดข้อความชิดขวาของหน้ากระดาษ ส่วนนะคะสองสัญลักษณ์สุดท้าย เป็นการจัดข้อความแบบกระจายทั้งซ้ายและขวาค่ะ โดยที่สัญลักษณ์ Justify นะคะ มีไว้สำหรับจัดกระจายทั้งซ้ายและขวาในกรณีที่ข้อความเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด ส่วนสัญลักษณ์ตัวสุดท้าย Distribute จัดข้อความกระจายซ้ายขวาเช่นเดียวกัน แต่เป็นการจัดข้อความกระจายที่เหมาะสำหรับเอกสารนะคะที่เป็นการพิมพ์ในโหมดภาษาไทย หรือภาษาไทยนะคะควบคู่กับภาษาอังกฤษ เพราะจะเป็นการขยายช่องไฟค่ะ นี่คือคำสั่งครั้งที่แล้วที่เราได้ศึกษากันนะคะ เดี๋ยวมาวันนี้เราจะได้ทดลองทำตัวอย่างงานชิ้นใหม่เลย หัวข้อที่เราจะศึกษากันในวันนี้ก็คือการกำหนดสัญลักษณ์และก็เลขลำดับหัวข้อนะคะสำหรับการกำหนดสัญลักษณ์และเลขลำดับหัวข้อจำเป็นในการใช้งานโปรแกรม Microsoft Word เช่นเดียวกัน ในกรณีที่นักศึกษาต้องการพิมพ์ข้อความ และข้อความนั้นนะคะอยู่ในรูปแบบของหัวข้อ นักศึกษาสามารถเลือกการกำหนดหัวข้อได้สองรูปแบบ ถ้าหัวข้อใดนะคะที่ลักษณะไม่ได้เรียงลำดับ นักศึกษาสามารถประยุกต์ใช้คำสั่งของการกำหนดสัญลักษณ์หน้าข้อความได้ แต่ถ้าหัวข้อใดนะคะเป็นการประยุกต์ใช้โดยหัวข้อนั้นต้องมีการเรียงลำดับ เรามักจะนิยมใช้คำสั่งการกำหนดเลขลำดับหน้าหัวข้อกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูคำสั่งตัวแรกกันก่อนนะคะ ก็คือคำสั่งการกำหนดสัญลักษณ์หน้าหัวข้อ เดี๋ยวเราไปทดลองพร้อมกันเลยนะคะ และเดี๋ยวอาจารย์จะมาสรุปให้ฟัง ตอนนี้อาจารย์ย่อหน้าต่างสไลด์ก่อนนะคะ ให้นักศึกษาเปิดโปรแกรม Microsoft Word เหมือนเดิมเลยค่ะ คลิกเมาส์ซ้ายหนึ่งครั้งนะคะที่ปุ่ม Start ทางซ้ายมือของหน้าจอนะคะ ขยับเมาส์ไปคลิกที่เมนูโปรแกรมค่ะ จะปรากฏเมนูย่อยของโปรแกรม ขยับเมาส์ไปหาเมนูย่อย Microsoft Office ค่ะ แล้วนะคะขยับเมาส์ทางด้านขวา จะปรากฏชื่อโปรแกรมในชุดของ Microsoft Office ค่ะ คลิกเมาส์ปุ่มซ้ายที่ Microsoft Office Word สองพันสาม เช่นเดิมค่ะ เมื่อนักศึกษานะคะคลิกซ้ายเพื่อเปิดโปรแกรมแล้วรอสักครู่นะคะ ตัวโปรแกรม Microsoft Word จะถูกเรียกขึ้นมาใช้งานค่ะ เดี๋ยวในที่นี้เราจะทดลองนะคะ สร้างตัวอย่างงานของการกำหนดสัญลักษณ์หน้าหัวข้อกันเลยนะคะ สังเกตนะคะจุดแทรกหรือว่า cursor ของเครื่องนักศึกษานะคะ ค่าเริ่มต้นจะอยู่ชิดซ้ายบรรทัดแรกสุดของเอกสารอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวให้นักศึกษาพิมพ์ข้อความตามอาจารย์เลยนะคะ อาจารย์ขออนุญาตเพิ่มขนาดนะคะ จะได้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้น เราจะทดลองพิมพ์ขั้นตอนการเข้าสู่โปรแกรมค่ะ ตรวจสอบก่อนนะคะ เปลี่ยนโหมดภาษาเป็นภาษาไทย เพื่อพิมพ์ภาษาไทยนะคะ พิมพ์คำว่านะคะ การเข้าสู่โปรแกรม Microsoft Word อลองฝึกพิมพ์ดูนะคะ ถ้านักศึกษาท่านใดพิมพ์ช้าพิมพ์ย่อๆได้นะคะ การเข้าสู่โปรแกรม Microsoft Word ได้ประยุกต์ทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะคะ หัวข้อของเรานะคะ คือการเข้าสู่โปรแกรม Microsoft Word ค่ะ ถ้านักศึกษาท่านใดนะคะ ยังพิมพ์ไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ เราแค่ต้องการขั้นตอนการใช้งานนะคะ นักศึกษาสามารถพิมพ์ตามอาจารย์โดยพิมพ์ย่อจากของอาจารย์ได้นะคะ นี่คือหัวข้อนะคะ เรียบร้อยแล้วสังเกตตัวกระพริบจะรอไว้อยู่ที่ตัวอักษรตัวสุดท้ายนะคะ อาจารย์ต้องการขึ้นบรรทัดใหม่ คีย์บอร์ดนะคะปุ่มแป้นพิมพ์ที่ช่วยสำหรับการขึ้นบรรทัดใหม่ของเรา ก็คือแป้นพิมพ์ปุ่ม Enter นักศึกษานะคะ กดแป้นพิมพ์ปุ่ม Enter หนึ่งครั้งค่ะ แล้วสังเกตนะคะ จุดแทรกหรือว่า cursor ของเราจะขึ้นบรรทัดใหม่หรือขึ้นย่อหน้าใหม่อัตโนมัติ ก่อนนะคะที่เราจะไปกำหนดคำสั่งนะคะของการแทรกนะคะสัญลักษณ์หน้าหัวข้อหรือว่าเลขลำดับนะคะ หัวข้อนี้เราสามารถจัดรูปแบบได้ค่ะ การจัดรูปแบบหัวข้อเหมือนเดิมนะคะ คลุมดำกลุ่มหัวข้อ วิธีการคลุมดำกดเมาส์ซ้ายหนึ่งครั้ง ที่ตัวอักษรตัวแรกที่เราจะคลุมดำหรือเลือกเพื่อจัดข้อความ กดเมาส์ซ้ายค้างแล้วลากเลยค่ะ หัวข้อของอาจารย์ อาจารย์อาจจะจัดให้อยู่กึ่งกลางหน้ากระดาษได้นะคะ โดยการนำเมาส์มาคลิกที่สัญลักษณ์ Center ครั้งที่แล้วเราได้ลองใช้งานกันไปแล้วนะคะ การจัดตำแหน่งกึ่งกลางหน้ากระดาษ คลิกซ้ำหนึ่งครั้งได้เลยค่ะ สังเกตครั้งนี้นะคะ อาจารย์จัดตำแหน่งกึ่งกลางหน้ากระดาษโดยการคลุมดำ ซึ่งปกติแล้วการจัดตำแหน่งข้อความนี้ เราจะคลุมดำข้อความก็ได้ หรือขอแค่นะคะตัว cursor หรือจุดแทรกกระพริบอยู่ภายในตำแหน่งข้อความก็ได้นะคะ หัวข้อของอาจารย์อาจารย์อยากจะทำเป็นตัวหนา เดี๋ยวเราจะเน้นหัวข้อกันนิดหน่อยนะคะ วิธีการกำหนดเป็นตัวหนาก็คือใช้สัญลักษณ์ตัว B นะคะหรือปุ่มโบเป็นการทำเป็นตัวหนาค่ะ ข้อความเรายังคงถูกเลือกอยู่หรือคลุมดำอยู่เช่นเคยนะคะ กดเมาส์เลือก Bold หนึ่งครั้ง ถ้าอยากจะขีดเส้นใต้ก็ใช้ Underline ค่ะ สัญลักษณ์รูปตัว U ขีดเส้นใต้ เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็จะได้นะคะ ในส่วนของการสร้างนะคะ การตกแต่งหัวข้อของเราแล้วนะคะ อ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทดลองนะคะ ใส่สัญลักษณ์หน้าหัวข้อเพื่อระบุขั้นตอนของการเข้าสู่โปรแกรมพร้อมกันค่ะ ตัวกระพริบนะคะ หรือว่าจุดแทรกอยู่บรรทัดต่อจากหัวข้อเรียบร้อยนะคะ เครื่องมือที่จะช่วยเรานะคะในการใส่สัญลักษณ์หน้าหัวข้อก็คือ สัญลักษณ์ bullet ค่ะ bullet จะเป็นรูปเหมือนจุดกลมๆนะคะ แล้วก็มีเส้นขีดสามบรรทัด ลองสังเกตที่หน้าจอตัวเองได้เลยนะคะ เมื่อตำแหน่งจุดแทรกอยู่หน้าตำแหน่งที่เราต้องการแล้ว คลิกเมาส์ที่สัญลักษณ์ bullet หนึ่งครั้งค่ะ จะปรากฏนะคะสัญลักษณ์เป็นจุดนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าณปัจจุบันนั้นเราเคยกำหนดสัญลักษณ์ไว้เป็นรูปอะไร ถ้าของเครื่องนักศึกษานะคะ สัญลักษณ์นำหน้าหัวข้อไม่เหมือนกับของอาจารย์ไม่เป็นไรนะคะ ขึ้นแบบไหนใช้การไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูวิธีการเปลี่ยนพร้อมกันนะคะ ของอาจารย์ขึ้นเป็นสัญลักษณ์จุดนะคะ การเข้าสู่โปรแกรม Microsoft Word ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราพิมพ์พิมพ์พร้อมกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือคลิกปุ่ม Start นักศึกษาสามารถพิมพ์ตามความเข้าใจตัวเองได้เลยนะคะ ขั้นตอนการเข้าสู่โปรแกรม Microsoft Word ขั้นที่หนึ่งคือการคลิกปุ่ม Start สังเกตนะคะ การคลิกปุ่ม Start ของเราจะมีการใส่สัญลักษณ์นำหน้าหัวข้อด้วยนะคะ ขั้นที่หนึ่งเสร็จแล้วจะมาขั้นที่สอง นักศึกษานะคะ กดแป้นพิมพ์ปุ่ม Enter หนึ่งครั้งค่ะ เพื่อเป็นการตัดขึ้นย่อหน้าใหม่นะหรือว่าพารากราฟใหม่ การใช้งานนะคะ สัญลักษณ์ bullet หรือว่าสัญลักษณ์นำหน้าหัวข้อข้อดีก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่นักศึกษาขึ้นหัวข้อใหม่ สัญลักษณ์นี้จะตามมาให้อัตโนมัติเลยค่ะ ขั้นที่หนึ่งนะคะ คลิกปุ่ม Start ขั้นที่สองเมื่อคลิกปุ่ม Start แล้วนะคะ คลิกเลือกเมนูโปรแกรม พิมพ์ตามความเข้าใจได้นะคะ พิมพ์ย่อๆได้นะคะ คลิกเลือกเมนูโปรแกรม นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งคลิกปุ่ม Start นะคะ ขั้นตอนที่สองคลิกเลือกเมนูโปรแกรม เช่นเคยค่ะ ขั้นตอนที่สาม กดแป้นพิมพ์ปุ่ม Enter ค่ะ เพื่อเป็นการตัดขึ้นหัวข้อใหม่ นะคะ สัญลักษณ์ยังคงตามมาเหมือนเดิมนะคะ ขั้นตอนที่สามของการเข้าสู่โปรแกรมก็คือ คลิกเลือกเมนูย่อยนะคะ Microsoft Office พิมพ์ย่อได้นะคะ ท่านใดยังพิมพ์ไม่ชำนาญ การพิมพ์ต้องหมั่นฝึกฝนนะคะ เมื่อคลิกเลือกเมนูย่อย Microsoft Office แล้วขั้นตอนสุดท้ายค่ะ กดแป้นพิมพ์ปุ่ม Enter เช่นเคยค่ะ คือการคลิกเลือกนะคะ Microsoft Office Word สองพันสาม เป็นการเปิดโปรแกรมของเราขึ้นมานะคะ พิมพ์ตามความเข้าใจได้เลยนะคะ ขั้นสุดท้ายคือการคลิกเลือก Microsoft Office Word สองพันสาม นะคะ นี่คือการใช้งานสัญลักษณ์นำหน้าหัวข้อ สังเกตข้อดีนะคะ การเข้าสู่โปรแกรม Microsoft Word ของอาจารย์นะคะ ลักษณะจะต้องเป็นการพิมพ์แบบหัวข้อ โดยการเน้นหัวข้อเราใช้สัญลักษณ์นำหน้าหัวข้อเป็นตัวช่วยนะคะทำให้การใช้งานง่าย ดูง่าย แล้วก็อ่านง่ายขึ้นค่ะ เดี๋ยวอาจารย์พาไปสรุปขั้นตอนนะคะ การแทรกนะคะ สัญลักษณ์หน้าหัวข้อพร้อมกันนะคะสำหรับขั้นตอนการกำหนดสัญลักษณ์หน้าหัวข้อ เดี๋ยวดูตามสไลด์อาจารย์ได้เลยนะคะ ถ้านักศึกษาท่านใดยังตามไม่ทันหรือไม่เข้าใจ เดี๋ยวดูตามสไลด์ได้เลยนะคะ การกำหนดสัญลักษณ์หน้าหัวข้อขั้นที่หนึ่งค่ะ นักศึกษาจะต้องคลิกเลือกตำแหน่งที่จะสร้างสัญลักษณ์ นั่นก็คือใช้แป้นพิมพ์ปุ่ม Enter ก็ได้นะคะ เพื่อให้เคอร์เซอร์หรือจุดแทรกไปอยู่ณตำแหน่งที่เราจะใส่สัญลักษณ์หน้าหัวข้อนะคะ ลำดับถัดมาค่ะ คลิกที่สัญลักษณ์ bullet หรือแถบเครื่องมือ bullet นะคะ หลังจากนั้นจะปรากฏสัญลักษณ์นำหน้าหัวข้อค่ะ ซึ่งสัญลักษณ์นำหน้าหัวข้อที่ปรากฏจะเป็นรูปอะไรไม่เป็นไรค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าครั้งสุดท้ายคอมพิวเตอร์จำค่าเป็นรูปภาพอะไรเอาไว้ เดี๋ยวเราค่อยมาดูวิธีการตกแต่ง